ราศีที่เสน่ห์แรงไม่ตกตามดวงชะตา ในทางโหราศาสตร์ บางราศีมีเสน่ห์เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างอยู่เสมอ เสน่ห์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความสวยหล่อเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงบุคลิก ออร่า ความมั่นใจ และพลังดึงดูดเฉพาะตัวที่ทำให้คนเหล่านี้เป็นที่น่าหลงใหล มาดูกันว่าราศีใดบ้างที่เสน่ห์แรงไม่มีตก 1 ราศีพฤษภ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม ชาวพฤษภมีเสน่ห์แบบสุขุมและมั่นคง พวกเขาเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดคนเข้าหาด้วยความอบอุ่น จริงใจ และความเป็นตัวของตัวเอง คนราศีนี้มักดูดีตลอดเวลา เพราะพวกเขาดูแลตัวเองอย่างดี มีรสนิยม และรู้จักสร้างบรรยากาศที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ 2 ราศีสิงห์ 23 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม ชาวสิงห์เปล่งประกายด้วยพลังแห่งความมั่นใจและความเป็นผู้นำ พวกเขามีออร่าแห่งความโดดเด่น ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็มักจะเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ ด้วยความกระตือรือร้น อารมณ์ขัน และเสน่ห์แบบเป็นธรรมชาติ ทำให้ชาวราศีนี้น่าหลงใหลเสมอ 3 ราศีตุล 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคม เป็นราศีที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติ เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ที่เป็นดาวแห่งความรักและความสวยงาม ชาวตุลมีความสามารถในการเข้าสังคมสูง มีบุคลิกน่าคบหา พูดจาดี และมักมีรูปลักษณ์ที่ดูดี โดยไม่ต้องพยายามมาก คนที่ได้อยู่ใกล้ชิดมักรู้สึกหลงใหลและสบายใจ 4 ราศีพิจิก 23 ตุลาคม ถึง 21 พฤศจิกายน ชาวพิจิกเป็นราศีที่มีเสน่ห์ลึกลับและน่าค้นหา พวกเขามีพลังดึงดูดแบบแม่เหล็กที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกหลงใหล โดยไม่รู้ตัว ความมั่นใจ ความเฉลียวฉลาด และพลังแห่งความลึกซึ้งของพวกเขาทำให้เสน่ห์ไม่เคยจางหาย 5 ราศีมีน 19 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม เสน่ห์ของชาวมีนคือความอ่อนโยนและจิตใจที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่น พวกเขามีความโรแมนติก อ่อนหวาน และมักมีจิตวิญญาณที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง คนราศีนี้มักมีเสน่ห์แบบนุ่มลึกที่ทำให้คนอดไม่ได้ที่จะเข้าหา สรุป ราศีที่มีเสน่ห์แรงไม่ตกมักมีบุคลิกที่โดดเด่นในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจ ลึกลับอบอุ่น หรือเป็นมิตร เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับพลังงานและการเป็นตัวของตัวเองมากกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรหัสศาสตร์ของเราด้วยนะคะ